สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูก็มาสอนวิชาพระพุทธศาสนานะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6เนาะสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราเรียนเรื่องพระมหาชนกไปนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสรุปนะครับเรื่อง สรุปเรื่องของพระอานนท์นะครับ ผู้ที่อุปถากดูแลพระพุทธเจ้านะครับ ถือว่าเป็นพระภิกษุที่มีความใกล้ชิดกับ พระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งนะครับ พระอานนท์นะครับพุทธประวัติประวัติพระอานนท์นะครับ เป็นพระญาติสนิทนะครับของพระบรมศาสดานะครับ โดยมีศักดิ์เป็นพระอนุชาก็คือน้องชายนะครับ เนื่องจากว่าพระอานนท์เนี่ยเป็นลูกของ น้องนะครับ พ่อพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยเป็นพี่ชายของพ่อพระอานนท์นะครับ พระอานนท์ก็เลยเปรียบเสมือนน้องของพระพุทธเจ้านะครับ ในช่วงแรกพุทธกาลนะครับ ยังไม่มีพระภิกษุรูปใดที่ทำหน้าที่คอยอุปถากพระพุทธเจ้านะครับ ก็มีพระภิกษุหลายๆ รูปนะครับ ที่คอยผลัดเปลี่ยนคอยปรนนิบัตินะครับ แต่ในที่สุดพระอานนท์ก็ได้รับตำแหน่งนั้นนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะอุปถากพระพุทธเจ้า พระอานนท์ก็ทรงขอพระพุทธเจ้าอยู่ 8 ประการนะครับ ดังนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง 1. ขออย่าประทานจีวรอย่างดีแก่ท่านนะครับ เป็นจีวรเก่าๆพอใช้ได้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใหม่นะครับ 2. ขออย่าประทานบิณฑบาตอย่างดีแก่ท่านนะครับ อันไหนที่พอใส่ข้าวปลาอาหารได้ก็ใช้นะครับ 3. ขออย่าให้ท่านอยู่ใน กุฏิเดียวกันกับพระองค์นะครับ เดี๋ยวพระสงฆ์รูปอื่นจะ ครหานินทาได้นะครับ 4. อย่าพาท่านไปในที่นิมนต์ด้วยนะครับ 5. ขอพระพุทธองค์เสด็จไปนิมนต์ที่ท่านรับไว้ 6. ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้คนที่ท่านพามาแต่ไกลได้เข้าเฝ้าทันที 7. ขอพระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้ท่านทูลถามได้ทันทีหากมีข้อสงสัยนะครับ ถ้าเกิดพระอานนท์เกิดความสงสัยนี่ก็ขอให้แบบทูลได้ทันทีนะครับ แล้วก็ข้อ 8 ข้อสุดท้ายนะครับ ขอพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรม ซ้ำให้ฟังนะครับ ในที่ที่ท่านไม่ได้เสด็จไปด้วยนะครับ ในกรณีที่แบบว่าพระอานนท์ไม่ได้ไปด้วยเนี่ย พระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมเรื่องอะไรก็ขอให้ มาโปรดมาเทศนาให้ฟังก่อนนะครับ ให้ฟังอีกรอบอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ 8 ข้อนะครับที่พระอานนท์ทรงขอนะครับ พระพุทธเจ้าก็ รับปากนะครับ ต่อมานะครับ การทำหน้าที่ของพระอานนท์ในการอุปถากของพระพุทธเจ้านะครับ ก็ทำได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่มีข้อผิดพลาดเลยนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ พระอานนท์เถระได้ปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นอย่างดีนะครับ ทั้งต่อหน้าและลับหลังนะครับ จนพระพุทธเจ้าได้ยกย่องพระอานนท์อยู่ 5 ประการนะครับ 1. เป็นพระหูสูตรเป็นผู้ทรงจำพุทธวจนะได้มากนะครับ มีความจำได้มาก ก็คือพระพุทธเจ้าในเทศนาให้ฟังอะไรจำได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ 2. เป็นผู้มีสติ มีความรู้ตัว มีความรอบคอบนะครับ 3. เป็นผู้มีคติ เป็นผู้มีความเพียร มีความพยายามนะครับ 4. เป็นผู้มีทิฏฐิ มีวิธีจดจำพุทธวจนะได้เป็นล้ำเลิศนะครับ ล้ำเลิศกว่าคนอื่นนะครับ อาจจะมีเทคนิคในการจำนะครับ พระอานนท์ แล้วก็ข้อ 5 ข้อสุดท้ายเป็นผู้ที่อุปถากพระพุทธเจ้าได้ดีนะครับ พระอานนท์นะครับทำหน้าที่อุปถากพระพุทธเจ้าจนวาระสุดท้ายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราสุดท้ายนะครับ ข้อคิดที่ได้จาก พระอานนท์นะครับ ก็จะมีอยู่ 4 ข้อนะครับด้วยกัน ข้อที่ 1 ก็คือเป็นยอดนักอุปถากนะครับ เปรียบเสมือนลูกที่ดูแลพ่อแม่นะครับทำหน้าที่ดูแลพระพุทธเจ้าได้เป็นอย่างดี ถ้าเกิดเราเป็นลูกเราก็ควรที่จะดูพ่อแม่เป็นอย่างดี เอาพระอานนท์เป็นตัวอย่างนะครับ 2. เป็นยอดนักการศึกษานะครับ พระอานนท์ได้รับการยกย่องเป็นพระหูสูตรนะครับ ก็คือเก่งและก็มีความมุ่งมั่นศึกษาใฝ่เรียนรู้นะครับ 3. เป็นยอดนักรู้จักการนะครับ ก็คือ เริ่มตั้งแต่เข้ามารับหน้าที่อุปถากพระอานนท์ก็มีความถ่อมเนื้อถ่อมตัวเจียมตัว มีการวางตัวที่ดี แล้วก็ข้อ 4 ข้อสุดท้าย เป็นยอดนักประสานน้ำใจ คราวหนึ่งที่ท่านได้เปิดโอกาสให้นางประชาบดีโคตมีเถรีนะครับ ได้บวชในทางพระ พุทธศาสนาเป็นพระภิกษุณี รูปแรกของพระพุทธศาสนาเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของพระอานนท์นะครับ คุณครูก็สรุปย่อให้เพียงเท่านี้เนาะ ยังไงก็เจอกับคุณครูคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย